อนไม่ได้ เพราะใจ
อ่าเข้า ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออเล่นแบบที่เราเล่นอ่า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ขนมไปเลยโอเค
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ไม่มี คิดถึงวิทยา
ฉันแล้ว
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ลุนลาไปเลยไป
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกมาจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
มันไม่มีคุณค่าใดก็เพลงคำยินดีวงเคลียร์นี่เอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป
ออกไปออกไปดิ
ออกไป ออกไปสิ ไป
ไปก็ได้
ไป ออกไป
อืมลั่นเลยแป้งนะลิ้นลีลีเนี่ย ไอ้ก้อง นั่ง เอเบบี เป็นตาดีน อืม เสียใจด้วยยะนาดาแกทำผิดมาเรื่องอะไรคิดถึงมาก แต่เรื่องนอกใจไม่มีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกิดพอแล้ว ครั้ง
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงนะครับ ต่อกันด้วยการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสาม นะครับ ซึ่งคืนนี้ยกขบวนนักกีฬามาวัดฝีมือกันทั้งสิ้น สิบสอง คู่ คู่เอกของรายการกุหลาบดำสจเปียกอุทัย ยอดมวยซ้ายหนักจากสุรินทร์ปะทะเฟอร์ซานซีชีเซกนะครับ นักสู้สายแข็งจากตุรกี โดยจะพบกันในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ติดตามชมได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตคืนนี้นะคะ วิวโรชายเตมหาเมื่อไม่มีปัญญาความวิบัติก็เกิดได้ง่าย
สุรกณีอะไรดูนี่หนึ่งจ้ะกรรมไม่ดีและมีประโยชน์ทำยากนะจ๊ะ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพ time-lapse นะครับขณะที่เมฆพายุลอยปกคลุมเมืองสปริงฮิลล์รัฐเทนเนสซีของสหรัฐครับในช่วงที่มีพายุทอร์นาโดนับสิบลูกพัดถล่มในหลายพื้นที่ของสหรัฐตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ยัง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คนลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม อืม เบา
ขอให้ทุก สังคมใด
ๆอืม
ขอให้ ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้
สัญญาว่า
ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ หลายๆคน หลายๆทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน
ขอให้ทำมานะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง และบั่นทอนทำลายความเจริญ และความสำเร็จของการงาน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร